ครับพี่น้องอยู่กับช่องพ่อกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม นี่อยู่กับเงาะหน่อยคือครับผมวันนี้มาเบิ่งบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับผมกันน้ำตาออกมาเตยครับผมของพี่วัดศิวดลสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอถ่าย เอ็ม วี แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ถ่าย เอ็ม วี
อ๋อรอถ่ายอะไร
ผมถ่าย
คือ
ห้องน้ำ
นี่นะครับผมสวัสดีพี่วัดคร
สวัสดีครัับ
บ เจ้าของนะครับผม วันนี้นะครับผมเรามาถ่าย เอ็ม วี กั้นน้ำตาออกมาเตยเนาะ
โอ้โห
ครับผมนั่นเอง
มีฉากเงาะน้อยด้วยนะ
อะไรนะ
มีฉากเงาะน้อยด้วย
อยู่อยู่ดีๆก็มีซีนเข้ากับเขาเหรอ
มี มี ต้องมี
เหรอ โอเคครับ นั่นได้พี่น้องกะ ติดตามเนี่ยเด้อครับผม เพลงใหม่เพลงใหม่
แม่นครับ แต่มีมื้อนี้อีก
ซิงเกิลแรกใช่ไหมครับพี่วัดเรื่องไง
โอ้ยซิงเกิลสองแล้ว
ซิงเกิลที่สองที่อยู่นี่
อ๋อซิงเกิลที่สอง
ซิงเกิลแรกกับประสบความสำเร็จไปแล้วเด้ หาใดนางเอง
ผาแดงนางไอ
นักแยงบ่น่ะโอ้ย
ไอ้คำเอ้ยนั่นเด้
อ๋อ
เขาก็ลองสบันตัวเมีย
กินยังเยก
กินขี้
กินเป็นอยู่ดิ
ขี่จังไดบ่เป็นนกไปหากิน
นี่นะครับผม พี่น้ำเพชรสตูดิโอ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยน่ารัก คนยังไปตาหักแท้
สวัสดี สวยมากบอกเลย ถ้าชมอีกรอบนึงนะมึงได้เป็นนางเอก เอ้ยมึงได้เป็นพระเอกเลยนะ เงาะเนาะ พออีหลีวังเรื่องนั้น เอ็ม วี วังเรื่องนั้น ชมฉันว่าสวยฉันเอาเป็นพระเอก เอ็ม วี เลยหักสาวเถ่า
นี่ หักสาวข้าวแม่
เอาทางสาวพ่อแม่
เจ้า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 งามงามเลย
นั่นเห็นไหมล่ะ ฝากเพลงใหม่นะคะ
ครับผม
ค่ะของเขาเอาบุญนะคะยายไรกับเงาะน้อย
ครับ
เกิดการ featuring กันเกิดขึ้นย้อนแค่ไปกิน
ครับ
เค เอฟ ซี นี่ก็ได้ก็ได้เพลงก็ได้คอนเทนต์
<laughs> ครับ
แต่งโดยพ่อแหลม พ่อแหลมนะคะ แต่งสองชั่วโมงว่าสั่น
แต่สองชั่วโมงแล้วนาง ยำเอายำเอาเข้าเดี๋ยวมัน
กุลิกุลิ
เราเหลือเงินสองพันเนาะ
เงา โว้ ให้คอยแต่งให้นิดยัง นี่นะคะ ถ่ายทำโดยน้ำเพชรเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
บ่ได้ ถ้าบ่ถ่ายทำโดยข่อยข่อยก็สิ ค่ะข้อจะแท้ๆนะคะยายไหล
บ่บ่มันขาของเขามันบ่ขา
ค่ะบ่
ขาขวาเลย
ขาข้อขาข้อเลย
ห่วย
ติดตามโอ้ย มาบอกมวนเถอะมัน
แต่งหยัง แต่งหยัง
แต่งเพลงกันเนาะ
โอ้
บ้านเจ้าหูจักข่อยหน่อยไป
โอ้โต
เนี่ย
ขาคอขาเอาบุญ
คน
ป้าเฮียออกห้อนว่าสัน
เนี่ยบรรยากาศทีมงานของเรานะครับผมพี่น้องครับ เจ้าของผลงานเพลงนะครับผมกันกันน้ำตาออกมาเตยครับพี่น้อง
อ่ะคลิปสองตินี่สวัสดีครับอ๋อ
บอบอบอ คลิปคลิปเดียวนะหางมาถ่ายดูดูสิ
ว่าลายเบียงหลังนี่ละก้อนมันจะแบบเห็นบ่ฟงออกจากปากกูหรอก
เออ นี่ครับ
คนเฮาก่อนมันสิประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีเบียงหลัง มึงเบิ่งบ่เบียงหลังกูนี่
หนีนะ
มีแต่เจียน แต่ว่าเจียนเศร้าไปแล้วมันต่อยตำมันต่อยตำโพด
นี่ครับ อันอันนี้นางเอกใช่ไหมครับเนี่ย
นางเอกตัวมึงมาร่างจันตวาจี
ว้าคนเงียบคูงาม น้องยูโร สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ช่องไม่ยังครับเนี่ย พอการใช่
แซม แซม
นี่นะครับผม เอ้ามาฝากแล้วครับครูเพลง นะครับผม แต่งเพลงเขาก็แล้ว
ฟังบังดู
เอาว่ามึงกันนะว่ากันนะ
พักกระแยงแพงใจ
อ๋อ โอ้ยเอาเอาอันนั้นไหมเพลงนั้นไหมวะ
โดยตลกนักร้อง
เขาแหลมอยู่นี่บ่เลย
ขาขาของทอเอาบุญไหม
ฮะ
ขาของทอเอาบุญ
ว่า
โอ้นี่บ่ผู้ประพันธ์
เออเนี่ยผู้ประพันธ์เนาะจากไปประการแหลมทองประเทศไทยอยู่นี่
บ่ได้ บ่ได้แม่มาอยู่ไสล่ะ
โอ้แม่มันอยู่พุ่น เอาเกินเกินกันเลยเกินกันเลย
ปากเป้าปากเป้า
จำได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ารอเสื้อไผ่พี่น้องดีกว่า เข้าไปยัง ถ้ารอเสื้อไผ่พี่น้อง ครับ นะครับเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับผม นี่ครับทีมงานเขาก็กำลังจัดของจัดหนังครับ
นี่
ไม่เชีย ไม่เชีย
ครับผม
ตัวสี่สี่สี่สามก่อน สี่สามบ่ โอ้เดี๋ยวกินเนาะทางเนี่ยเนาะ สวัสดีครับ
ผัดกะเพราไก่ใส่ประกอบ
<laughs> เสียงถวย มีนี่เมสัว สวัสดีครับ เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยอยู่เหรอ ครับ เศร้าแน่ จับกูได้เห็ดหยังล่ะเมื่อคืนมัน ขึ้นมาเวทีก็ครับพี่น้อง กินอีกแล้ว ว่าเศร้าสวมเศร้าปากอีหลีเนาะคนเนาะ โอ้ เออ
แซ่บ
เบี้ยงหลังนะครับ กัน เบี้ยงหลังการถ่ายทำนะครับ
เดี่ยง
สวัสดีแม่ปีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับลูกเงาะน้อย
ทำไมสวยจังเลย
อ๋อสวยจังแล้ว
เหรอ
เออใครๆก็บอก
เหรอ เงาะมาช้าเกินอะ อ่าคนยังไม่รอด เอาถ่ายถ่ายรูปจังหวัด เอ้ย
นั่นยังล่ะ
ให้ได้อยู่บ่เดี๋ยวเพิ่นให้ทายอยู่
ถ่ายได้ได้พ่อ
ถ่าย
ถ่ายได้ครับ
คอยเกรงใจเพิ่นเด้อข้อยบ่กล้าทายแหม
ถ่ายได้ครับถ่ายได้
จ้อหนารุ่นเหรอ คนมวยถ่ายกันเลย ไปเราเกาะติดกันดีกว่า ใช่ใช่ครับ ลงได้ไหมครับ พี่อมแอมครับ
ได้ครับ
ได้อยู่เหรอ
ได้ครับมา
ได้ได้เหรอดูครับ นี่ ขาของเขาเอาบุญซะว่าเหรอ ครับ สวัสดีครับ คุณย่าสวัสดีครับ คุณย่ากินข้าวหรือยังครับ
ยังเลย
เหร
ยังไม่ได้กินเลย
อย่าเหนื่อยรถไหม
เหนื่อยสิ
เหรอ
ครับ เพิ่งลงรถ
อาจารย์บ้านสวัสดีครับ
โอ้ส่องผู้ใดนี่
พอกันใช่
เอาติ สบายเนาะเออมีคนไทยให้สวัสดีครับแม่
นี่ครับผมเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำของทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอครับพี่น้อง ครับ ทีมงานเขากะ คอนคอนไว้กะ ขึ้น โค้งไว้ครับ อ่าเป็นอย่างคนอย่างมางามเนี่ย
โอ้โห จะเป็นพระเอกเลยนะเนี่ย
เหรอ
พี่วัดหยุดเลยให้เงาะมันเป็นพระเอก
<laughs> เขาต้องยองเอาเลยพี่น้อง ยองพี่น้ำเพชรเอา ดีครับ
สัมผัสขึ้นไปสัมผัส
ช่องพ่อกานต์ชัย
บ่อืม
เพิ่น
เอาบ่แม่
ให้ลูกถ่าย
เอาเอาเบิ้ง
แล้วทางนี้เห็นยังกัน ครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ